สวัสดีครับ มาพบกันแล้วหลังจากที่หายไป คุณลิตเติ้ลหัวหินมีสัญญาเช่าที่ทรัพย์สินปลูกที่อยู่อาศัย เดือนนี้โดนฟ้องหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลที่หมดอายุความไป สิบ ปีควรทำอย่างไร เอ่อ ขออนุญาตอ่านที มีสัญญาเช่าที่ทรัพย์สินปลูกที่อยู่อาศัยเดือนนี้โดนฟ้องหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลที่หมดอายุความไป เดือนนี้โดนฟ้อง โดนฟ้อง คือคุณโดนฟ้องสินเชื่อบุคคลที่หมดอายุความไปแล้ว สิบ ปีเหรอฮะ ถ้าคุณมั่นใจว่าหมดอายุความไปแล้วคุณก็ <coughs> ไปให้ทนายเขียนคำให้การให้สิครับ อ่า หรือให้ผมเขียนให้ก็ได้นะ ไม่ใช่ผมนะ บริษัทผมเขียนให้ก็ได้นะ ก็เขียนคำให้การแล้วก็ไปยื่นศาล ก็แล้วศาลก็จะถามโจทก์ว่า เฮ้ย ไป ไปเอาเอกสารหลักฐานมาสิว่าลูก ลูกหนี้รายนี้เขา คุณสามารถฟ้องเขาได้อยู่อะ แต่ถ้าเกิดดูแล้วไม่ได้ก็ยกฟ้อง ก็ถ้ามั่นใจว่าหมดอายุความไป สิบ ปีแล้วก็ ก็ ก็เขียนคำให้การสู้ไปครับ ถูกไหม ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหม อืม เพราะคุณบอกว่าเดือนนี้โดนฟ้องนะ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ คุณลิตเติ้ลหัวหินจะมาติดต่อขอให้เขียนคำร้องให้ได้ที่ไหนครับ เอ่อ เบอร์ติดต่อนี้เลยฮะ ตัววิ่งด้านล่างเนี่ยฮะ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า นะฮะ แต่ว่ารู้สึกพรุ่งนี้ ไม่ใช่รู้สึกกับพรุ่งนี้ออฟฟิศผมหยุดนะฮะ ไม่น่าจะมีคนรับสายอะ ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี ก็ได้ฮะ แอท Antonio ตัววิ่งนะฮะ แต่ว่าออฟฟิศเปิดอีกทีวัน วัน วันจันทร์นะ แต่ว่า ไลน์ มาก็ได้ เดี๋ยวผมเป็นคนคุยเองอะ มาคุยกับผมเองนี่แหละ ไลน์มาคุยกับผมก่อนก็ได้ฮะ นะ เดี๋ยวเขียนให้ คิดตังค์ คิดตังค์นะ สามพันสองร้อยสิบ บาท บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม แล้วเขียนแค่เขียน สามพัน แล้วหลุดเลย ผมบอกเลย หลุดเลย <laughs> ยกฟ้องเลย คุณปา ปาโอ อ่านว่าอะไรไม่รู้ ธนาคารแจ้งว่าสินเชื่อบุคคลหากชำระไม่เกิน หนึ่ง ปีจะปรับโครงสร้างหนี้ไม่ได้ แล้วแบบนี้จะทำอย่างไรได้บ้างเหรอครับ ก็ปรับไม่ได้ก็ไม่ต้องปรับ ก็ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ ก็คำถามคือปรับไม่ได้ แบงค์ไม่ให้ปรับใช่ไหมครับ อ่า แล้วคำถามต่อมาผมก็ถามคุณกลับไปว่า แล้วถ้าไม่ปรับคุณจ่ายได้ไหมครับ คุณก็ต้องตอบว่าคุณจ่ายไม่ได้ จ่ายไม่ได้ คุณจ่ายไม่ได้ เขาก็ปรับไม่ได้ ก็ล้มดีลไปก็แค่นั้นแหละ เออ หลายคน เอ้า ทำงั้นเลยเหรอ เอ้า ก็มันทำไม่ได้ มันจ่ายไม่ได้ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น <laughs> เออ มันก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็พี่จ่ายไม่ได้ ธนาคารเขาก็ไม่รับแผน มันก็ต้องอย่างนั้นแหละครับ อืม ก็ต้องล้มดีลไปครับ คุณพรพิรุณนะฮะ บอกว่าสวัสดีค่ะ เป็นหนี้หลายแบงค์ ส่งไม่ไหว อยู่หนึ่งแบงค์ เราจะสามารถปรับโครงสร้างหนี้แค่หนึ่งแบงค์ได้ไหมคะ ไม่ต้องไปปรับหรอกครับ <laughs> อ๋อส่งไม่ไหวแค่แบงค์เดียวใช่ไหมฮะ อืม คือพูดง่ายสมมุติมีสามธนาคาร อ่า ไอ้สองธนาคารเนี่ยผ่อนได้ แต่ไอ้หนึ่งธนาคารผ่อนไม่ได้ เอ๊ะ มันยังไง มัน มันก็แปลว่าพี่ผ่อนไม่ได้ทั้งหมดหรือเปล่า ถ้า คือพูดง่ายสมมติพี่มีเงินอยู่ หนึ่งหมื่น บาทที่จะใช้ผ่อนหนี้ เอ่อ คือพูดง่ายหมื่นหนึ่งเนี่ยมันก็จะกลิ้งไปกลิ้งมา ที่จะไปเจาะไปจ่าย ผมแนะนำว่าจะ ถ้าปรับก็ปรับมันทั้งหมดไปเลยครับ ปรับให้มันลดไปทั้งหมดไปเลย ไม่ใช่ว่า สมมติผมเข้าใจแล้วล่ะ สมมติว่า เอ่อ มีเงินเหลือที่จะผ่อนหนี้เดือนละหมื่นใช่ไหม แล้วก็มีอยู่ มีหนี้อยู่สามก้อนใช่ป่ะ เออ ก้อนหนึ่งจ่าย สี่พัน อีกก้อนหนึ่งจ่าย สี่พัน อีกก้อนหนึ่งจ่าย สามพัน อย่างเงี้ย พี่คิดว่าพี่จะไปปรับโครงสร้างหนี้ไอ้ก้อนจ่าย สามพัน อะไรเงี้ยใช่ไหม คือจริงๆแล้วในการปรับโครงสร้างหนี้ก็ควรจะปรับไปทั้งหมดไปเลย นะครับ ขอ ขอเขา ขอเขาแล้วขอทีเดียวไปเลยนะครับ ขอเขาแล้วขอทีเดียวไปเลย อืม วันนี้ก็แม่บังเอิญหนึ่งที่ผมบอกไม่ค่อย ผมไม่ค่อยจะดูคลิป YouTube ช่องคนอื่นเขานะ แต่แบบ วันนี้ไปดูคลิปช่อง YouTube บางช่องที่แบบ อุ๊ย เป็นโค้ชการเงินดังเลยนะ แต่ว่า มาให้คอมเมนต์เรื่องการปรับโครงสร้างหนี้ ผมฟังแล้วผมก็ โอ้ย <chuckles> คนแม่งฟังแล้วก็ไปเชื่อไป โอ้ คือไม่มีประสบการณ์ในการปรับโครงสร้างหนี้ไปเที่ยว ไปเที่ยวแนะนำเขา โอ้ นะครับ แนะนำแบบ เด็กอนุบาลน่ะ เข้าใจ <chuckles> แบบ แบบ โอ้โห แบบ เหมือนไม่เคย เหมือนไม่เคยไปเจรจาหนี้จริงๆอ่ะ อืม เหมือนมันง่ายเหลือเกินการปรับโครงสร้างหนี้มันไม่ง่ายนะ เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่า นะ นั่นแหละครับ ก็คือถ้าเกิดเรา จะปรับปรับทุกแบงค์เลย แต่ว่า พี่ลองไปปรับดูก่อนละกัน แต่ผมจะอธิบายยืดยาวไม่มากกว่านี้ก็ ก็เดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะฮะ แต่ว่า เอาเป็นว่าเราจะปรับเราปรับทั้งหมด ไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะปรับอันเดียวก็ได้นะ ถ้ามันปรับง่าย แต่ว่าการจะปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ต้องเป็นหนี้เสียก่อน ธนาคารเขาถึงจะให้ปรับนะ อ่า ต้องลองดูก่อนนะครับ คุณพรพิรุณ แบงค์ที่ปรับโครงสร้างหนี้ยอดจ่ายเดือนละหมื่นแสนเก้าหก แต่แบงค์อื่น จากหลักหมื่นค่ะ อ๋อ อุ้ย ทำไมเยอะจังอะ <chuckles> อุ้ย บ้าน ผ่อนบ้านเหรอคะเนี่ย เออ แสนเก้าหกนี่ โอ้ ผ่อนบ้านหรือเปล่าฮะ ถ้าผ่อนบ้านนี่บ้านคุณระดับหลายสิบล้านเลยเนี่ย อืม หรือถ้าเป็นสินเชื่อธุรกิจ เอ่อ ก็ปรับโครงสร้างหนี้ได้ฮะ แต่ว่า ลองคุยกับเขาดูก่อน แต่ส่วนใหญ่ถ้าไม่เสียแบงก์มันไม่ค่อยปรับให้หรอก อืม ต้องลองคุยกับเขาดูก่อน หลายคนจะถาม เอ่อ ผมว่าวิธีการคุยยังไง ปรับ โครงสร้างหนี้เจรจาไง มัน มันตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะพี่ ตอบไม่ได้จริงๆ ไม่ใช่ว่ากักนะ มันตอบไม่ได้จริง ลองไปคุยเขาดูก่อนแล้วกันครับ ติดขัดอะไรก็ไลน์มาคุยกับผม แอท Antonio แล้วกัน คุณออกเลาะ on the way บอกว่า สวัสดีค่ะ อยากสอบถามว่า ณ ตอนนี้เครดิตบูโรเคยล่าช้า แต่ปิด ขึ้นสถานะ สิบเอ็ด ครบ หนึ่ง ปีแล้วกู้บ้านธอสมีรุ่นไหม มันต้องดูว่า อ่า ก่อนปิดเนี่ยขึ้นค้างกี่วัน แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้า หนึ่ง ปีแล้วก็น่าจะมีลุ้นแล้วครับ น่าจะลุ้นได้แล้วครับ เพราะธอสตอนหลังๆเนี่ยนะฮะ เงื่อนไขก็ค่อนข้างยาก ยากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าหนี้เสียเขาเยอะนะ เขาพอเขาปล่อยคนที่เป็นหนี้เสียมาก่อน เขาก็ เขาก็เข็ด <chuckles> นะ เออ คุณลิตเติ้ลหัวหินกินไม่ลงนอนไม่หลับเลยค่ะ ก็เอาง่ายๆเลย เดี๋ยวไลน์มาคุยในแอด Antonio เนี่ยแหละ ไม่มีปัญหาเลย เชื่อผมเขียนคำให้การแป๊บเดียวหลุดชีวิตปลด ปลดล็อก <chuckles> ปลดล็อกเลย วันนั้นมีน้องคนหนึ่งเขา เขาเอา อ่า TikTok ส่งมาให้ดู ก็ส่งเนี่ยพี่คนนี้ก็ทำ TikTok นู่นนี่นั่น ทำ ทำ พี่ทำบ้างดิอะไรเงี้ย เราก็แบบเข้าไปดู เฮ้ย ไอ้นี่มันไปถ่ายลูกค้ากูนี่หว่า <chuckles> โอ้ มันไปเคลม มันไปเคลมงานของผมซะจบหมดเลยนะ ว่าตัวเองเป็นคนเจรจานู่นเจรจานี่ โอ้ ไอ้ลูกค้าผมมันก็แบบเออเอออออ ผมก็เลยถาม โทรไปหา เฮ้ยพี่ ตกลงเคสพี่ที่ผมทำให้พี่ไม่ใช่เหรอวะ เออ แล้วพี่ทำไมไปเอออออองั้น อ๋อ ผม ผมเคยไปหาเขาก่อนที่จะไปเจอคุณอู๋ <chuckles> แล้วเขาก็ แล้วเขาก็แบบมาทำคุย คุย คุยแนะนำให้ผมเฉยๆอะไรเงี้ย ไม่ได้ชนเหมือนที่คุณอู๋ชนให้ผมหรอกอะไรเงี้ย อ้าว ตกลงผมทำให้พี่จบไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมไปถ่ายคลิปลงอย่างนั้นนะพี่ เหมือนตัวเองเป็นคนทำแล้วพี่ก็เอออออเขา <chuckles> นะครับ ผมก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันครับ เออ นะ คนเรามันก็แปลกนะ อืม คิดลึก คุณลิตเติ้ลหัวหินไลน์ไปแล้วค่ะ อายุ หกสิบห้า แล้ว อ๋อครับผม ถ้ามั่นใจว่า ไอ้ขาดอายุความแล้วไม่เป็น ไม่มีปัญหาหรอกครับ เออ สินเชื่อบุคคลจริงๆอายุความมันแค่ ห้า ปีเอง เดี๋ยวผมเขียนคำให้ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ เดี๋ยวผมให้ลูกน้องเขียนคำให้การให้ เดี๋ยวเอาไปยื่นเองเลยครับ ขึ้นศาลวันไหนเอาไปยื่นหลุดแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวครับ เขียนคำให้การหลุดไปปีเนี้ย นับเป็นมูลค่าหนี้อ่ะ ผมว่าน่าจะมีหลายสิบล้านแล้วอะครับ หนี้บัตรเครดิตไม่กี่แสนนี่แหละ นะ มีแบบก้อนใหญ่ๆประมาณ แปดเก้า แสนเนี่ย ยกฟ้องอะ ลูกค้ากระโดดตัวลอยดีใจมากเลย ต้องเรียกคุณป้าแล้วกัน คุณป้าอายุหกสิบห้า เรียกพี่แล้วกันนะ อายุมากกว่าผม คุณ คุณพี่ลิตเติ้ลหัวหินว่ายอดหนี้แค่หมื่นกว่า แต่มาฟ้องเกือบแสน ไม่ได้ชำระตั้งแต่พฤษภาสี่หก โอ้โห ไม่ได้ชำระตั้งแต่พฤษภาสี่หก มันยังกล้าฟ้องอีกเหรอ <chuckles> อุ้ยพี่ โอ้พี่จะเครียดทำไมเนี่ย ไม่ต้องเครียดหรอกครับ เดี๋ยวไลน์มาหาผม เดี๋ยวจัดการให้ฮะ เดี๋ยวจัดการให้ฮะ โอ้ย เตรียมตังค์ไว้ให้ผมแล้วกัน สามพันสองร้อยสิบ บาท เขียนคำให้การให้ เออ อ่ะ พอมีตังค์อยู่ใช่ไหมครับ สามพันสองร้อยสิบ ไม่เขียนฟรีนะ <chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวไลน์มาคุยกับผม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไลน์คุยด้วยแล้วเดี๋ยววันจันทร์จัดการให้ครับ นอนหลับฝันดีครับ บอกเลย นอนหลับฝันดี สบายสบาย คุณป้อมว่าขอคำแนะนำครับ ศาลตัดสินไปแล้วเมื่อสองวันก่อน เราสามารถหาทางขยายเวลาอายัดบัญชีบริษัทจากสบคให้นานสุดได้ไหมครับ กลัวย้ายลูกค้าไม่ทัน โอ้ย กว่าเขาจะตัด กว่าเขาตัดสินกว่าจะมีคำบังคับอีกประมาณสี่เดือนน่ะครับพี่ป้อม อีกประมาณสี่เดือน คือมันจะขยายไม่ได้หรอก ถ้าเกิดมันก็ไปอุทธรณ์น่ะ มันจะคุ้มหรือเปล่า <chuckles> อุทธรณ์น่ะ จะอุทธรณ์ไหมล่ะ ผมช่วยอุทธรณ์ให้ก็ได้ หาทนายอุทธรณ์ให้ แต่มันก็ คืออุทธรณ์มันก็ต้องเสียเงินน่ะ ไม่ใช่เสียทนายเนี่ยต้องไปยื่นคำร้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายก็ ก็ถอนน่ะ <chuckles> ก็ ก็ถ่วงเวลาได้ ได้ไประยะหนึ่งอ่ะ เออ จะเอาก็ได้นะ พี่ป้อมก็โทรมาแล้วกัน เดี๋ยวจัดทีมทนายความให้ ตอนนี้พี่ออฟฟิศมีทนายความ สองสาม คนแล้วฮะ ปีนี้เน้นเรื่องทนายชอบ ชอบทนาย ชอบเรื่อง ชอบเรื่องแบบ มันแบบมีเขาเรียกหักเหลี่ยมเฉือนคมดีนะ <chuckles> ก็เลยแบบอยากจะรับคดี บริษัทผมอยากจะรับคดีเพิ่ม ทำอีก ทำอีกแขนงหนึ่งจริง เรื่องกฎหมายเราไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ ตอนนี้เราจะเน้นละ อ่ะ ใครมีคำถามถามมานะครับ คุณลิตเติ้ลหัวหินสะสมเงินคนแก่พอมีไว้บ้าง โอ้โห พี่ พี่พูดซะผมไม่อยากทำเก็บตังค์เลย <chuckles> เอาน่ะ เสียให้ผมนิดนึงแล้วกันนะครับ เออ เพราะถ้า ถ้าทำฟรีให้ไม่ไหวนะ ทำฟรีทุกคน นะ ลูกค้าบางคนนี่ก็ให้ผมทำฟรีเรื่อยเลย แต่ผมไม่ได้ว่าพี่นะ ผมว่าไม่ได้ว่าพี่นะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวไลน์คุยกับผมแล้วกัน <coughs> จัดการให้ อ่ะ มีคำถามถามมานะครับ ไม่มีผมก็ไปแล้วครับ <chuckles> โอเค นะ ไปละ แล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ